จู่ๆเด็กหนุ่มคนนี้ก็กลายร่างเป็นวัวกระทิงขึ้นมา แต่แทนที่จะดูน่าเกรงขามเพื่อนๆกลับพากันหัวเราะชอบใจซะงั้น จากนั้นสาวน้อยสองคนก็มีปีกงอกออกมาที่แขน แล้วบินโฉบออกไปทางหมู่บ้านอย่างอิสระ ในโรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดา เพราะทุกคนล้วนมีพลังพิเศษที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ บางคนก็กลายเป็นหมาป่าทรงพลัง ในขณะที่บางคนเป็นกระต่ายน้อยหรือกวาง แม้แต่ครูฝึกของพวกเขาเองก็ยังแปลงร่างเป็นนกอินทรีขนาดยักษ์ได้ด้วย เมื่อมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามา ทุกคนต่างก็ลุ้นกันตัวโก่งว่าเขาจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร ทันใดนั้นเองขนหนาๆก็เริ่มงอกขึ้นปกคลุมแขนของเขา แล้วเขาก็กลายร่างเป็นเสือภูเขา เล่นเอาเพื่อนๆอึ้งกันไปตามๆกัน เพื่อวัดระดับความสามารถครูจึงสั่งให้เขาประลองฝีมือกับเด็กสาวที่แปลงร่างเป็นหมีได้ ตอนแรกใครๆก็ว่าหมีต้องแพ้แน่ๆ เพราะถึงตัวจะใหญ่และแรงเยอะแต่ความเร็วคงสู้เสือภูเขาไม่ได้ แต่ที่ไหนได้สู้กันไปหลายยกเจ้าหนุ่มเสือภูเขาก็ยังล้มเธอไม่ได้สักที เมื่อเห็นจุดอ่อนแบบนี้ครูจึงตัดสินใจจับเขามาติวเข้ม ทุกๆวันเด็กหนุ่มต้องเข้าป่า แปลงร่างเป็นเสือภูเขา แล้ววิ่งแข่งกับครูไปจนสุดชายป่า ซึ่งถัดไปข้างหน้าคือเขตชุมชนมนุษย์ที่เป็นพื้นที่ห่วงห้าม เพราะขืนโผล่ไปอาจโดนพวกมนุษย์ล่าเอาได้ แล้ววันหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนพักเหนื่อย จู่ๆก็มีโดรนลำหนึ่งบินโฉบผ่านหัวไป พวกนักล่าไม่รอช้า ปล่อยฝูงหมาล่าเนื้อออกมาทันที เด็กหนุ่มสัมผัสได้ถึงอันตราย จึงรีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เสี้ยววินาทีนั้นเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าไม่เห็นต้องหนีเลยนี่หว่า แค่คืนร่างเป็นคนก็จบแล้ว ทันทีที่เขากลับร่างเป็นมนุษย์ฝูงหมาล่าเนื้อถึงกับเบรกตัวโก่งหยุดชะงักทันที เพราะพวกมันไม่เคยเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต